จะได้ร้อยห้าสักตัวไหม เออ เอาใจเชียร์ช่วยผมหน่อยแล้วกันนะพี่ๆท่าน โดยการกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมเนาะ มา มาดูเลยแล้วกันครับ สี่หมื่น แต้มต่อเวลาพิเศษฮะ ลุ้น ร้อยสอง ถึง ร้อยเจ็ด มาดูกันว่า ผมจะได้สูงสุดที่ โอ วี อาร์ เท่าไหร่ มา เอาใจเชียร์ช่วยผมหน่อยทุกคน หลอกไปสองทีแล้ว ไปครับ ขอเอามือปิดไว้สักหน่อยนึง ร้อยเจ็ดมาเลย ร้อยสองครับ ตัวแรก ตัวที่สอง ร้อยสอง โอ้โห ไม่มีตำนานเลยทุกคน เฮ้ย ตำนานอยู่สุดท้าย ร้อยสี่ครับ โอ้ ไม่มีตัวใช้งานเลยว่ะ เอาจริงๆ ไม่มีตัวใช้งานเลยนะทุกคน โอ้ สี่หมื่นแต้มนะ ไม่น้อยนะ ได้ร้อยสี่